กันต่อกับคุณโกวิทบุญธรรมผู้สื่อข่าวไทย PBS ประจำศูนย์ข่าวภาคเหนือ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ติดตามไฟป่ามาตลอดนะครับ คุณโกวิทครับ เราต้องทบทวนมาตรการไฟป่ากันใหม่และเรื่องของการชิงเผาเนี่ยครับคุณโกวิทคุยกับทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยจริงๆเรื่องนี้เขาเริ่มทำกันตั้งแต่ต้นปีแต่ว่าทำไมตอนนี้ยังเกิดไฟป่าขึ้นอยู่มากเลย ควรจะมีมาตรการนี้ต่อไหมครับ
คุณชินานัยครับมาตรการนี้ยังถือว่าคุยกับหลายๆส่วนแล้วนะครับยังถือว่ามีความจำเป็นนะครับเพราะว่าพื้นที่ป่าที่เชียงใหม่นี่มีกว่า9ล้านไร่นะครับหากไม่มีการบริหารจัดการเชื้อเพลิงที่ดีนะครับก็จะเกิดไฟป่าลุกขนาดใหญ่แต่ว่าสิ่งที่หลายฝ่ายโดยเฉพาะหน่วยงานต่างๆนะครับที่มีการบริหารจัดการพื้นที่ป่าครับนี่มีการชิงเผายังเป็นอุปสรรคสำคัญนะครับในการควบคุมพื้นที่ไม่ให้ไฟลุกลามเข้าไปยังพื้นที่ ป่าซึ่งเป็นพื้นที่ป่าแปลงใหญ่ที่ไม่มีบริหารจัดการซึ่งที่ผ่านมานะครับทางจังหวัดเชียงใหม่เองก็เจอปัญหาหลายอย่างครับผมไปสำรวจจะพบว่าหลายๆจุดนะครับเริ่มตั้งแต่ที่ แม่ตะไคร้นะครับเหนือเขื่อนแม่กวงอุดมธาราก็มีปัญหาเช่นเดียวกันก่อนหน้านี้ที่มีไฟลามออกนอกพื้นที่แปลงของการเผานะครับรวมถึงที่เป็นข่าวดังหน่อยอย่างเช่นที่พื้นที่ดอยอินทนนท์ก็มีไฟลามเช่นเดียวกันนอกพื้นที่บริหารจัดการเชื้อเพลิงแล้วก็ที่ปัญหาใหญ่ๆอย่างเช่นจุดที่ออบหลวงหลายจุดก็ส่วนหนึ่งนะครับก็มาจากปัญหาในเรื่องของการจัดการเชื้อเพลิงและไม่สามารถควบคุมได้ทำให้เกิดไฟตอนกลางคืนซึ่งไฟตอนกลางคืนก็จะส่งผลกระทบอย่างมากนะครับทำให้ปริมาณฝุ่นนะครับ
ครับ
กดต่ำอากาศกดต่ำแล้วก็ค่าฝุ่น PM 2.5 เพิ่มสูงขึ้นครับคุณชินนายครับ
ครับคุณโกวิทครับและปัญหาใหญ่อีกด้านหนึ่งเลยก็คือทางอุทยานเองแล้วก็ทางจังหวัดเนี่ยห้ามชาวบ้านว่าไม่ให้เข้าไปหาของป่าแต่ชาวบ้านก็คุยกับคุณโกวิทบอกว่ายังไงพวกเขาก็ต้องเข้าไปอยู่ดีทีนี้จะหาทางตกลงร่วมกันยังไงดีกับมาตรการนี้ที่ห้ามชาวบ้านเข้าไปหาของป่าเพราะว่าเขาก็ยังมีการเผากันอยู่นะครับ
อย่างเช่นอุทยานแห่งชาติออบหลวงเนี่ยครับเป็นอุทยานที่มีขนาดใหญ่เลยนะครับประมาณ 340,000 กว่าไร่เป็นอุทยานที่เป็นแหล่งผักหวานแล้วก็เป็นแหล่งที่มี ไข่มดแดงจำนวนมากผมอยู่พื้นที่ตรงนี้นะครับแม้จะมีการห้ามตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่
ครับ
30 เมษายนแต่ว่าชาวบ้านเองก็ยังเข้าพื้นที่ป่าอย่างต่อเนื่องหนึ่งนะครับขึ้นไปหาผักหวานผักหวานกิโลกรัมหนึ่งผักหวานป่ากิโลละ300 บาทส่วนไข่มดแดงนะครับก็กิโลหนึ่งแพงเหมือนกัน300ถึง600 บาทขึ้นอยู่กับขนาดไข่ที่มีใหญ่หรือไม่นะครับที่เป็นไข่มดแดงก็จะนำมาวางจำหน่ายเต็มถนน
ครับ
ที่หน้าอุทยานแห่งนี้เมื่อคุยกันจริงๆแม้จะมีการห้ามชาวบ้านห้ามไม่ได้ครับป่าตรงนี้เป็นป่าที่ชาวบ้านทั้งอำเภออมก๋อยทั้งอำเภอแม่แจ่มแล้วก็อำเภอฮอดที่เป็นเจ้าของพื้นที่อยู่ตรงนี้นะครับเข้ามาหาของป่ามีการคุยกันถึงว่าจะแก้ปัญหาอย่างไงนะครับจริงๆแล้วกฎหมายตัวนี้มีกฎหมายพรบอุทยานแห่งชาตินะครับมาตรา 65 ได้มีการคุยกันคุณเดโชชัยทัพ มูลนิธิพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับในภาคเหนือก็บอกว่า อาจจะต้องมีการนำตัวกฎหมายตัวนี้นะครับให้ชาวบ้านร่วมเข้ามาบริหารจัดการพื้นที่มาดูแลป่าด้วยเพื่อที่เขาจะดูแลรักษา พวกทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นผักหวานหรือว่าไข่มดแดงจะได้ร่วมกันดูแลตรงนี้ด้วยจะทำแล้วก็ถ้าหากเขาดูแลไม่ได้เองเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของมาตรการต่างๆถ้ายังเกิดไฟป่าเนี่ยอาจจะมีการปิดป่าแต่การห้ามหรือว่าปิดป่าเนี่ยถ้ามองดูในแง่ของการปฏิบัตินี้ทำได้ยากมากเลยคุณชินนายครับ
ครับผมและสถานการณ์ไฟป่าที่ออบหลวงพื้นที่ตรงนี้ครับณตอนนี้เลยที่คุณโกวิทอยู่เนี่ยมันลดลงหรือว่าจุดความร้อนลดลงไปด้วยแล้วครับเพราะเห็นดับมาตั้ง5วันแล้วครับ
ถ้ามองดูในแง่ของจุดความร้อนเมื่อวานนี้142จุดนะครับแต่วันนี้มีประมาณ51จุดลดลงมากกว่าครึ่งหนึ่งแต่ถ้าไปดูในเรื่องของ ค่าฝุ่น PM 2.5 อย่างที่อำเภอฮอดจุดที่ผมอยู่ตอนนี้ก็ประมาณ139ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรถือว่าเกินค่ามาตรฐานค่อนข้างเยอะส่วนในเมืองห่างไปประมาณเกือบ200กิโลเมตรนะครับก็อยู่ที่100ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรขณะที่ภาพรวม ลดลงมากกว่าครึ่งแต่ว่าจุดใหญ่ๆอย่างเช่นจุดที่ผมยืนอยู่ขณะนี้นะครับคือที่ใจกลางอุทยานแห่งชาติออบหลวงเมื่อคืนนี้ไฟลามยังคงลามต่อเนื่องแล้วก็หน้าผาที่เป็นเหวตอนนี้ดับค่อนข้างยากเป็นหน้าผาค่อนข้างสูงชันแล้วก็อยู่ในป่าลึกนะครับการเดินทางเข้าไปตรงจุดนั้นต้องใช้ฮอหรือว่าเดินเท้าต้องปีนภูเขาใช้เวลาอย่างต่ำแค่เดินเข้าไปนี่ประมาณ4ชั่วโมงไปกลับนี่ก็8ชั่วโมงดังนั้นปัญหาใหญ่ในเรื่องของการดับไฟป่าพื้นที่อุทยานแห่งชาติออบหลวงเนี่ยทำยากมากเลยครับคุณชินนายครับจะต้องบางจุดต้องปล่อยให้ลามซึ่งคาดว่าอาจจะอย่างที่ผาแดงใช้เวลา 3-4 วันแต่จุดนี้ผาจาก ผาดำนะครับใช้เวลา 3-4 วันจากจุดนี้ที่หลังอุทยานที่ไฟมาถึงเมื่อคืนนี้จะเข้าสู่ตัวอำเภอฮอดเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ 3-4 วันเช่นเดียวกันดังนั้นสภาพ ฝุ่นหรือว่าถ้ายังแก้ไม่ได้ก็จะมีระยะยาวแบบนี้ครับปัญหาค่าฝุ่นเกินคุณภาพอากาศเนี่ยก็จะยาวต่อเนื่องคาดว่าจะเป็นสัปดาห์เลยนะครับถ้ายังดับไม่ได้ในตอนนี้ครับ
ครับขอบคุณคุณโกวิทมากครับติดตามข้อมูลอยู่ในพื้นที่ครับ